เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม oniichangaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Free Fire ในรายการปั้น ไอ ดี ใหม่ตอนที่สองนะครับ และในวันที่สองเนี่ยก็คือเราจะได้มาในส่วนของ skin เอ เค อย่างถาวร แล้วก็จะมีภารกิจอื่นๆให้เราทำเพื่อรับกระเป๋าแล้วก็รับเงินแล้วก็รับตราตัวนี้นะครับผมก็โอเคประมาณนี้นอกจากนี้ก็คือยังมีกิจกรรมสายฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งวันก่อนเนี่ยผมก็ลืมดูเลยว่ามันมีกิจกรรมสายฟรีด้วย ส่วนไอ clan ที่ผมเข้าเนี่ยผมรอให้มันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะนะคนดูเพื่อที่จะทำการออกจาก clan นี้นะครับเพราะว่ามันไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้เลยอะทุกคนผมคิดว่าจะแบบเล่นกับคนใน clan สนุกสนุกเจอเพื่อนเยอะแยะมากมายมันๆเหมือนแบบผู้เล่นใหม่คนนึงแต่อันนี้คือมันตรงข้ามเลยคือไม่มีใครรับผมเข้าทีมแล้วก็มันมีคนนึงที่รับผมในคลิปที่แล้วหลังจากนั้นเขาก็เผด็จการบินผมออกจากทีมโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะทุกคนผมก็เลยปวดจิตกับเหตุการณ์นั้นมากนะคนดูโอเคช่างมันเถอะจังหวะนี้เราจะทำการหาของฟรีแล้วก็รับให้หมดนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็จะทำการเช็คแล้วก็ดูอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนที่ผมเก็บมาได้นะครับผมก็คือแล้วก็รับฟรีมีอะไรฟรีแล้วก็รับหมดนะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอัลวาโรเราก็รับเฮ้ยทุกคนได้ตั๋วของ Diamond Royale มาสามใบทุกคนดีแล้วเราจะลองสุ่มดูนะครับว่าเราจะได้อะไรแต่ก่อนอื่นแล้วขอเคลียร์กิจกรรมตรงนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือเรามีประมาณนี้แล้วเราก็จะเข้ามาเลยอย่างไม่รอช้าจังหวะนี้แหละได้เวลากดหนึ่งรอบอ้าวทุกคนสุดยอดไปเลยอีกแล้วแล้วก็ได้แว่นมานะครับอันนี้จะเป็นแว่นแบบเบลอๆนะทุกคนแว่นที่มันแบบใส่แล้วดูเบลอเฮ้ยรองเท้าถาวรอะไรวะเนี่ยทุกคนทำไมมันแบบดวงมันดีอะไรขนาดนี้วะทุกคนโอ้โหผมรู้สึกว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยน่าจะดวงดีกว่าปกตินะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนนี่ไม่ใช่แบบนี้นะทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะหรือผมอาจจะแบบคิดไปเองก็ได้ทุกคนจังหวะนี้คือเราก็ได้รองเท้าตัวนี้มาและนี่ก็จะเป็นลุคใหม่ล่าสุดของผมที่ผมแต่งตัวนะครับและตอนนี้ก็คือเราจะหาอะไรเล่นนะครับแต่ก่อนอื่นก็คือขอทำการเช็คดูก่อนนะทางด้านของตัวละครเนี่ยผมมีเงินพอที่จะซื้อตัวนี้แล้วนะครับผมและนี่ก็คือตัวละครที่โหดที่สุดในเกมนะปัจจุบันและเขาก็มีชื่อว่าซานติโน่นะครับผมสำหรับคนดูของผมทุกคนเนี่ยผมจะขอบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยที่ชื่อว่าซานติโน่เป็นตัวละครที่โกงที่สุดในเกม Free Fire นะตอนนี้แล้วนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมคิดว่า patch หน้าน่าจะโดน nerf อย่างแน่นอนนะครับแล้วเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตคือมันมีให้เรารับรางวัลตรงนี้ด้วยโอเคโอเคทุกคนงั้นผมขอทำการรับตรงนี้ให้หมดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเราจะได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องการขึ้นสีแดงนะครับผมก็จะมีในส่วนของการปลุกเลเวลตัวละครอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็จะเป็นในรูปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ Free Fire อัปเดตขึ้น patch ใหม่ล่าสุดไปเนี่ยปัจจุบันก็คือ ตัวละครทุกตัวเมื่อเราได้มาเนี่ยมันจะเลเวลตันหมดอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่จะมีค่าความสนิทกับตัวละครและจะทำให้เราได้รับรางวัลต่างๆเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยและตอนนี้ก็คือได้เวลาทำการปรับแต่งซานติโน่ของเราให้เฟี้ยวๆหล่อๆกันนะครับผมนี่ตอนนี้ก็คือเราจะมาใส่แว่นให้เขาแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ให้เขาส่วนหมวกนี่คือเท่อยู่แล้วนะทุกคนกางเกงอันนั้นผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แล้วก็ใส่รองเท้าตัวนี้ส่วนรูปเนี่ยผมขอติดในส่วนของสองตัวนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่ารูปอื่นเนี่ยมันถาวรหมดนะทุกคนแต่มีแค่ไอ้สองตัวนี้ที่อยู่สิบสี่วันเนี่ยงั้นผมก็จะแบบติดสองตัวนี้นะครับเพราะเนื่องจากเป็นมือใหม่แล้วมันเป็นรูปสำหรับมือใหม่ไงทุกคนแล้วมันอยู่แค่สิบสี่วันแล้วก็จะแบบใช้เวลาอันเป็นมือใหม่ของเราให้มีความสุขนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาติด skill นะครับแล้วขอดูกันก่อนนะตอนนี้ผมจะติดในส่วนของแม็กซิมชิโร่แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของลูน่ายาย่านั่นเองนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมมีแค่ตัวเดียวนะครับตามที่เกมให้มาในตอนขึ้นเลเวลหกมั้งทุกคนก็คือไอ้เจ้าตัวเนี่ยทุกคนเราก็ไปกับมันเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาก่อนอื่นแล้วขออัพเลเวลของมันกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันให้อัพเลเวลเออน่าจะไม่มีหรอมั้งทุกคนช่างมันทุกคนช่วงนี้คือเบอร์เบอร์อยู่ดีละได้เวลาเลือกโหมดของเราทุกคนเราจะเล่นในโหมดทั่วไปนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย rank ยังเล่นไม่ได้นะครับวันนี้เราก็เลยทำการเล่นโหมดทั่วไปแล้วผมรู้แล้วครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเล่นยังไงให้มันขึ้น อี เอ็กซ์ พี สูงๆเนี่ยเราจะต้องกดแบบหนึ่งสี่นะครับผมแล้วเราก็จะทำการดูภารกิจนะครับตอนนี้ก็คือภารกิจไม่ยากนะครับผมเล่นเล่นเกมทั้งหมดยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้ง่ายๆครับผมภารกิจแต่ละอันสร้าง damage แปดร้อยด้วยปืนไรเฟิลแล้วก็เล่นด้วยอันนี้คือเราต้องเล่นด้วยตัวละครมิเกลหรือไม่ก็แอนวิลนะครับผมก็เลยเลือกมิเกลมาเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามิเกลเป็นตัวละครที่ผมได้มาพร้อมเซตเมื่อวานนี้ไงทุกคนวันนี้ก็เลยจะแบบมาเล่นตัวนี้นะครับผมนี่จังหวะนี้มาแล้วแล้วปืนไรเฟิลนี่มันนับปืนอะไรบ้างวะทุกคนน่าจะเป็นพวกสกาแหละมั้งทุกคน <laughs> โอเคประมาณนั้นนะเป็นปืนโปรดของของผมอยู่พอดีเลยทุกคนดีละโอ้โหนี่กูผู้เล่นตึงจริงปะเนี่ยคือยังจำไม่ได้เลยว่ามันปืนไรเฟิลนับอะไรบ้างหยอกเล่นนะทุกคนก็คือมันน่าจะนับเป็นพวกปืนสกา เอ เค อะไร เอ็ม สี่ เอ็ม โฟร์ เอ วัน อะไรพวกเนี้ยทุกคนมาจังหวะนี้ก็เข้าตากันแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าเข้าไวมากเลยอะทุกคนดูสิโอเคทุกคนจังหวะนี้เราอยู่บนเครื่องบินกับ oniichangaming Airline กันแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นสายการบินที่โดดปลอดภัยตลอดนะครับโดดไม่ว่าจะตอนไหนเราก็คือลงทุกที่และปลอดภัยไม่ตายแน่นอนครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากเล่นกับผมเนี่ยเอาเป็นว่าเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมดีละจังหวะนี้แหละเราจะทำการเลือกที่โดดนะครับผมนี่แล้วขอมองรอบๆแล้วคิดว่าโดดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะวันนี้มาหล่อๆกับพี่ซานติโน่นะครับผมแล้วก็คนดูครับผมเอาเป็นว่าขออภัยในคลิปที่แล้วของไอ เรื่องนี้นะครับผมที่ว่าคลิปที่แล้วเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเกิดปัญหาในการอัดเสียงนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้อะไรเลยว่ามันกำลังมีปัญหาอยู่แล้วทำให้เสียงอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเราจะค่อยๆแก้ไขปัญหานะครับผมดีละจังหวะนี้ก็ได้เวลาโดดแล้วนะครับผมเราจะมาโดดที่นี่นะครับผมไม่รู้ว่าเมืองนี้มีชื่อว่าอะไรเพราะผมเป็นมือใหม่ทุกคนเราเป็นมือใหม่ดีละจังหวะนี้ค่อยๆโดดลงเลยก็แล้วกันทุกคน ก็จะเป็นที่นี่ประมาณนี้นะครับผมนี่จังหวะนี้ลงมาแล้วเราก็จะวิ่งไปนะครับหาดูว่ามีอะไรบ้างอะไรยังไง ก็จะค่อยๆวิ่งไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่คือรู้สึกว่าผมไม่ได้เอา skill เคลลี่มานะครับเฮ้ยทุกคน เฮ้ย คือมาปุ๊บเจอปืนแรกเป็นปืนซองควง คือพออยากเจอเนี่ยปืนนี้จะเป็นปืนที่หายากมากๆเลยนะครับผมเวลาเราเล่นแบบอยากเอาซองควงไปไล่กดคนเนี่ยมันจะเป็นปืนที่หายากมากแต่วันนี้พอผมไม่ต้องการเนี่ยผมต้องการปืนไรเฟิลแต่ผมดันไม่เจอเนี่ยนะเจอแต่ซองควง ยู เอ็ม พี ไม่เป็นไรทุกคนเราจะค่อยๆวิ่งไปตามดูนะครับเผื่อเราเจอนะทุกคนโอเค วันนี้ผมต้องการปืนไรเฟิลแต่ผมดันเจอปืนที่แบบโอ้โหซองควง แบบนี้นี่คือมันเป็นอะไรที่แปลกมากนะทุกคนจังหวะนี้ขอรีบหาไรเฟิลนะครับทำไมมันไม่ค่อยมีเลยวะไรเฟิลแถวนี้มันไม่มีเลยเหรอทุกคนอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าบ้านแถวนี้นี่คือค่อนข้างจะยากจนนะครับผมขอมาหาในบ้านหลังใหญ่นี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนมารู้สึกว่าแถวนี้จะมีตัวด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงไปนะครับผมเพราะว่าเราเจอแต่บอทแต่อาจจะมีคนจริงหลงอยู่บ้างนะครับผมวันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนดีแล้วจังหวะนี้ค่อยๆดูนะครับผมว่ามีไหมเฮ้ยมีตัวทุกคนแต่รู้สึกว่าจะเป็นบอทนะครับผมไม่มีปัญหาขอลัดคิวบอทกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนจังหวะนี้ลัดคิวเสร็จแล้วเราก็จะดูแล้วก็ตุ้มให้ไปเม็ดเดียวพออ้าวทุกคนเราลืมไปเลยเราเป็นบอทเราเป็นไก่ที่เพิ่งโหลดเกม Free Fire มาทำไมเราให้เม็ดเดียวได้วะเนี่ยทุกคนช่างมันเถอะเอาเป็นว่าอีไลน์นี้เราจะไม่ยิงเลยก็แล้วกันเนาะเพราะมันมีแค่ เอ็ม พี สี่สิบ กระบอกเดียวอะทุกคนเราต้องการปืนไรเฟิลนะครับซึ่งไรเฟิลนี่คือหาแทบไม่เจอเลยทุกคนเดี๋ยวขอวิ่งไปเช็คทั่วเลยก็แล้วกันเนาะตอนนี้คือผมจะไม่ยิงใครทั้งนั้นนะครับผมโอ้โหคือมันตามผมมาอย่างนี้เลยเหรอทุกคนรู้งี้จะเอา skill ลีออนมานะแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนมิเกลก็ดีเหมือนกันที่ว่ามันจะสร้างเลือดเห็ดให้เราสำหรับ ไอ ดี ใหม่นี่คือผมคิดว่ามิเกลก็โอเคอยู่นะครับผมสำหรับช่วงแรกๆแต่ถ้าเกิดว่าต่อๆมานี่คือไม่มีใครใช้อย่างแน่นอนอย่างที่ผมบอกเลยทุกคนดีละจังหวะนี้จะขอหาดูนะครับคือเราต้องการสร้าง damage เราต้องการสร้าง damage แปดร้อยด้วยปืนไรเฟิลแต่ตั้งแต่เริ่มตามมาจากห้าสิบคนตอนนี้เหลืออยู่สามสิบหกคนแล้วและผมก็ยังไม่เจอเฮ้ย เอ ซี แปดสิบ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะนี่มันปืนไรเฟิลป่ะเนี่ยทุกคนคือส่วนใหญ่ปืนไรเฟิลมันจะเป็นปืนแนวพวก SCAR เอ เค เอ็ม โฟร์ เอ วัน แต่ว่า แป๊บหนึ่งนะคนดู คือกูเป็น pro player จริงปะเนี่ย กูจำไม่ได้ว่า เอ ซี แปดสิบ เป็นปืนไรเฟิลป่ะวะ หรือว่าไม่เป็นทุกคน เอาเป็นว่าเพื่อความแน่ใจเราจะไม่ใช้ เอ ซี แปดสิบ แล้วกัน เราจะใช้ปืนอื่นแทนนะทุกคน เพราะว่ามันรู้สึกยังไงมันก็เหมือนไม่ใช่ไรเฟิลว่ะทุกคน หรือผมคิดไปเองวะ แต่เอาง่ายๆเอาง่ายๆแล้วกันเพื่อความมั่นใจเราจะไม่ใช้ เอ ซี แปดสิบ ในการยิงนะครับ เราจะหาปืนอื่นที่มันแบบแน่นอนว่าเป็นไรเฟิลอ่ะทุกคน ผมคิดว่าแบบนั้นน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ข้างหน้ามีคนอยู่คนนึง งั้นผมเอาไงดีทุกคน จะปล่อยไว้หรือว่า เอิมผมก็อยากมี kill นะ แต่ว่าแบบกลัวคนลดอะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าขอไป ขอปล่อยมันเลยก็แล้วกันนะทุกคน แต่มันรู้สึกว่ามันตามผมมาอย่างเงี้ยทุกคน มันก็เหมือนกับหมาตัวหนึ่งที่เราทิ้งแล้วตามเรามาทุกคน น้องบอดน้อยน่าสงสารมาก เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ายังไงดีทุกคน เดี๋ยวขอวิ่งเก็บทิ้งของเผื่อบอทแบบอยากได้กระสุนจากเราทุกคน โอเค ส่วนเราขอวิ่งตามไปหาปืนกันก่อนเลยก็แล้วกันนะ วันนี้เราเป็นคนดีนะครับ เราจะไม่ยิงบอทแต่รอแค่ผมได้ก่อนเถอะ ไอ้ปืนไรเฟิลนะ หลังจากนั้นแหละผมจะไล่สาดทั้ง map เลยทุกคน ดีละ จังหวะนี้เราจะรีบวิ่งเก็บของนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้นี่คือตั้งแต่ขึ้น patch ใหม่เกมอาจจะมี lag ๆนิดนึงนะครับผมอันนี้ใครเป็นบ้างแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ คือแรกๆมันจะเป็นแหละทุกคน แต่ว่าต่อต่อมานี่คือมันจะปกตินะครับผมดีละ เราได้ปืนไรเฟิลมาแล้วหนึ่งกระบอก ทีนี้แหละเราจะทำการไล่กดทั้ง map เลยนะครับผมแล้วเราจะซ้ำแต่หัวนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการ damage จริงๆนะครับผมและผมคิดว่าอยากจะได้เฮ้ยทุกคนเจอสกาแล้วปืนโปรดของเรามาแล้วทุกคนจังหวะนี้เรามากับปืนสกาคู่ใจของเรา และบอทเคลลี่ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ฉันมาหาเธอแล้วนะเคลลี่ ดีละตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรนอกจากหัวแล้วนะครับผมดีแล้วทุกคน ตอนนี้ของเราครบพร้อมลุยนะครับผมเราต้องการ damage แปดร้อย จากสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎีเมื่อกี้ผมน่าจะมี damage ประมาณ สองร้อย กว่าแล้วนะครับผมทีนี้ก็คือเหลืออีกไม่เยอะนะครับดีแล้วทุกคน เอาละจังหวะนี้ก็คือเราจะตามหาคนแล้วก็ไล่ยิงนะครับ และดูสิทุกคนตอนนี้ข้างหน้าเรามีคนป่ะทุกคนหรือว่าผมคิดไปเองน่าจะไม่มีแหละมั้งนะทุกคนเฮ้ยมีมีมีทุกคนดีแล้วได้เวลากระโดดเตรียมยิงมันทุกคนแต่ก่อนอื่นเราขอเข้าใกล้ๆแล้วก็ตุ้มเรียบร้อยสวยงามครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้นี่คือผมกำลังจะมีปัญหากับการอัดเสียงอยู่นะครับผมอย่างที่คนดูเห็นได้นะครับผมเอาเป็นว่าบางทีเสียงอาจจะช้าไปหรืออาจจะไวไปอันนี้เราก็ขออภัยกันจริงๆนะครับผมคนดูช่วงนี้นี่คือปัญหาค่อนข้างจะเยอะบางทีก็มีปัญหากับเน็ตบางทีก็มีปัญหากับเสียงนะครับผมวันนี้ก็คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับก็จะมีปัญหาเยอะประมาณนี้แหละทุกคนดีและจังหวะนี้เราจะขอวิ่งไปดูนะครับและตอนนี้ผมก็มาพร้อมกับสี่คิวแล้วนะครับผมเรามีอยู่สี่คิวแล้วก็เหลือคนอีกสามสิบสามคนนะครับแล้วเราก็จะค่อยๆยิงไปตามสไตล์นี้เลยนะครับผมคือเห็นใครเอาให้หมดแต่ผมแบบยังไงต่อต่อมาผมก็จะเริ่มไม่ยิงคนนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากจะได้คิวเกินสิบแปด สิบเก้าแล้วทุกคนเพราะว่า ไอ ดี มือใหม่และผมก็เลือกเป็นแบบไม่มีประสบการณ์และไอ้คนไม่มีประสบการณ์มันจะฆ่าเถื่อนแบบนั้นนี่คือเดี๋ยวโดนจับได้พอดีทุกคน ผมก็เลยจริงๆ สิบแปด สิบเก้า คิวก็เยอะมากแล้วนะครับผมแต่เอาเป็นว่าผมไม่อยากได้เกิน ยี่สิบ จริงๆทุกคนเดี๋ยวมันเยอะเกินไปดีแล้วทุกคนตอนที่เป็น ไอ ดี มือใหม่เนี่ยแต่ก่อนผมก็เป็นคนที่แบบชอบเล่นกับสัตว์เลี้ยงอ่ะทุกคนคือผมมีสัตว์เลี้ยงผมก็จะนั่งเล่นกับสัตว์เลี้ยงแบบเอาคาตานะตีสัตว์เลี้ยงบ้างอะไรประมาณนี้เล่นแล้วก็จะให้มันกดท่าทางให้ดูอะไรประมาณเนี้ยทุกคนมันเป็นอะไรที่สนุกมากแต่ก่อนผมชอบนั่งทำนะครับแต่ต่อมาเนี่ยคือ แบบแทบไม่ได้มองสัตว์เลี้ยงเลยทุกคนเริ่มปุ๊บผมก็กดปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไล่ยิงเลยนะครับผมแต่ต่อมาคือแบบเปลี่ยนไปเลยทุกคนดีแล้วทุกคนจังหวะนี้คือเรามีอยู่ห้าคิวนะครับผมแล้วเราก็จะตามหาคนต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือ จริงๆผมอยากจะทำการแบบเล่นให้ขึ้นเลเวลต่อไปนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะทันเปล่านะทุกคนอาจจะได้ในวันพรุ่งนี้แหละทุกคนในตอนที่สามนะครับดีละจังหวะนี้ก็ตัดมาตอนใกล้ๆจบเกมแล้วนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากในคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมและตอนนี้ก็คือผมคาดว่า damage ของผมน่าจะเยอะพอสมควรมากกว่าแปดร้อยเนี่ยจะขึ้นเกือบแบบ สามสี่ พันไปแล้วมั้งทุกคนอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเยอะกว่าแปดร้อยอย่างร้อยพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมดีแล้วทุกคนจังหวะนี้ผมจะทำการไปเล่ร่อนนะครับแล้วปล่อยให้บอทสู้กันเองนะครับผมและหลังจากนั้นตัวสุดท้ายผมจะค่อยยิงนะครับผมโอเคทีนี้ผมก็คือจะทำการเดินเล่ร่อนนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับผมคือผมไม่อยากจะให้มันแบบเกิดปัญหาอะไรที่แบบคิวเยอะเกินไปและตอนนี้ก็ตัดมาที่จังหวะเหลือสองคนสุดท้ายนะครับแล้วก็ให้มันเม็ดเดียวพอจบเกมสวยงามครับผมคนดูเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ก็ Booyah อย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับผมนี่มาพร้อมกับ สิบเก้า คิวพี่มิเกลสุดตึงของเรา อย่างที่ว่าเลยทุกคน damage เกิน สามพัน ก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย จริงๆซะด้วย ไอ ดี มือใหม่ปาดไป สิบเก้า คิวตึงๆในโหมด หนึ่งสี่ โหมดทั่วไป จังหวะนี้เราได้เจ้าตัวนี่มาแล้วนะครับผมในส่วนของตราแล้วก็ว้าวขึ้นเลเวลต่อไปแล้วเราขึ้นเป็นเลเวลหกกันแล้วนะครับผมอย่างสวยงามได้ครูมาถาวรแล้วก็ได้เจ้าตัวลีออนมาเช่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงมาทุกคนเมื่อกี้ไม่ทันดูช่างมันจังหวะนี้ก็ขอรับของนะครับผมเราสามารถรับกระเป๋าได้แล้วทุกคนเย่เราก็รับไปเลยแล้วก็จะมีตัวอย่างเลยว่าถัดไปอันนี้คือเดี๋ยวค่อยดูนะฮะทุกคนจังหวะนี้ก็คือขอออกจากทีมแป๊บแล้วก็ขอไปทำการรับของที่เหลือนะครับบอกเลยว่า Free Fire ยุคนี้นี่คือดีจริงๆแหละทุกคนมีของให้เรารับเยอะแยะเลยแต่ก่อนก็มีนะทุกคนแต่ว่าอาจจะน้อยกว่ายุคนี้นิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นเกม Free Fire เนี่ยเราก็จะได้รับของเยอะแยะเหมือนกันนะครับผม เอาแล้วทุกคนจังหวะนี้ก็ขอดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างตอนนี้ก็คือมีกระเป๋าแล้วนะครับผมเรามีกระเป๋าใส่แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้นี่คือจะมีให้เราเลือกได้นะครับว่าจะแสดงในล็อบบี้กับแสดงในเกมหรือไม่นะครับผมคือมันอยู่ที่ตัวเราเลยว่าเราอยากให้มันแสดงในล็อบบี้กับในเกมไหมถ้าเกิดว่าเราแบบกดไม่เลือกทั้งสองเนี่ยมันก็จะไม่แสดงในล็อบบี้ไม่แสดงในเกมเลยนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่คิดว่ากระเป๋าเป็นอะไรที่เกะกะเนี่ยตอนนี้ก็คือมันจะไม่เกะกะสายตาของเรากันแล้วนะครับผมนี่แต่จังหวะนี้คือผมอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มี skin ตึงๆของกระเป๋าเขาก็คงไม่ซ่อนหรอกทุกคนดีละจังหวะนี้ก็ขอดูต่อเลยว่ามีอะไรบ้างทุกคนเราจะกลับมาเล่นซานติโน่เลยดีไหมทุกคนตอนนี้เราก็มีตัวละครอยู่ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับผมแต่ส่วนใหญ่นี่คือมีแต่ตัวที่แบบประมาณนี้ทุกคนแต่ตัวดีๆก็มีนะทุกคนอย่างเช่นแม็กซิมนี่เป็นตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมเพราะเวลาพันยานี่คือแม็กซิมเป็นตัวเดียวที่แบบค่อนข้างจะเกรียนมากนะครับมันพันยาไวอะทุกคนแล้วก็เรามีซานติโน่กันแล้วนะครับผมคือเล่นแค่วันที่สองเราก็ได้ตัวละครที่โหดที่สุดในเกม Free Fire มาแล้วอย่างฟรีๆอะทุกคนมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับผมคนดูแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมก็ขอบอกเลยนะครับว่าซานติโน่เป็นตัวละครที่โกงสุดย้ำนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่รักคนดูนะครับแล้วอยากจะให้คนดูได้เล่นอะไรที่มันแบบดีๆมันๆสนุกๆผมก็เลยจะแจกสูตรไปเลยทุกคนซานติโน่บวกกับลีออนนะครับผมเป็น skill ที่โกงมากทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นเราอย่าเอาไปบอกใครนะทุกคนเดี๋ยวคนมันจะรู้เยอะเอาเป็นว่าให้รู้เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้พอนะทุกคนโอเคทุกคนจังหวะนี้ก็คือมาแล้วนะครับผมที่นี่ แล้วเราก็จะหาดูนะครับมันมีของให้เรารับเยอะแยะในกิจกรรมและผมก็ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยอะทุกคนเราก็ทำการรับให้หมดเลยก็แล้วกันจะมี skin เอ ซี แปดสิบ สิบวันเลยเหรอทุกคนโอ้โหดีว่ะแล้วก็จะมีไอ้พวกโทเค็นนี้ที่เอาไว้แลกของแล้วโอ้โหดูสิทุกคนแถวนี้มีของเยอะเลยอะมีตั๋ว อี โว แล้วก็มีรูปพื้นหลังนะครับผมเราก็ยังมีเจ้าตัวไอ้รูปพื้นหลังกับรูปโปรไฟล์พื้นหลังนะครับผมโอเคสวยงามรับให้หมดแล้วก็มีอะไรบ้างทุกคนโอ้โหตั๋ว Diamond Royale มีกล่องอุปกรณ์เสริมแล้วก็มี อี โว อีกนะครับผมดีอะทุกคนมีของเยอะแยะเลยแล้วก็มี Diamond Royale อีกแล้วก็มีกล่องซองควงนะครับผมโอเคเราก็จะมีอะไรบ้างทุกคนเอิมรู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วมั้งเอ้ยยังยังยังทุกคนยังมีกล่อง skin ปืนนะครับให้เราทำการสุ่มแล้วก็เอาอันนี้ไปเลยในส่วนของ skin เวกเตอร์แล้วก็ได้แต่เกลือมาแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับผมไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้เราได้อีกรอบนึงเราก็สุ่มไปเลยแล้วก็ได้เวกเตอร์มายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็โอ้โหไม่มีอะไรถาวรเลยอะทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวขอหาดูกันก่อนนะว่าเหลือกิจกรรมอะไรอีกเปล่าคืออันนี้เนี่ยผมลืมสังเกตเลยว่าตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมเนื่องจากผมเปลี่ยน ไอ ดี มามันเลยไม่ขึ้นแดงให้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ก็รับไปหมดแล้วนะครับผมทีนี้ก็คือขอหาดูก่อนนะว่ามัน มีอะไรบ้างคือมันมีรูปพื้นหลังอยู่สองอันนะครับผมแต่รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอยากจะใช้มันเท่าไหร่นะทุกคนงั้นผมขอกลับไปรูปเดิมเลยก็แล้วกันนะทุกคนตรงนี้ก็มี skin ซองควงแล้วก็ที่ผมเล็งเยอะคือการสุ่มตรงนี้ยังไงล่ะทุกคนสุ่มไปเลยอ้าว ไม่นะทำไมมันเกลืออะไรขนาดนั้นทุกคนห้ากล่อง อีโวของเราไม่เป็นไรเฮ้ยเฮือไม่ไม่ ทั้งสามใบของเราไม่ได้อะไรถาวรเลยงั้นต่อไปก็จะต้องเป็นตู้ Diamond Royale แล้วล่ะตู้ความหวังนี่เอาแวนซ้ำไม่นะต่อไปกล่องท้ายไม่นะ รู้แล้วทุกคนจังหวะนี้คือความเกลือของเรากลับมาแล้วนะครับผมและผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี เก่ามันก็ไม่มีคำว่าแบบ ไอ ดี ใหม่จะดวงดีกว่าหรืออะไรมันขึ้นอยู่กับดวงของเราเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเป็น ผมจะเรียกว่าภูมิใจเสนอดีไหมอ่ะทุกคนผมเป็นคนที่เกลือมากๆเลยนะครับผมเวลาเล่นเกมนี่คือดวงซวยโคตรเลยทุกคนเกลือก็คือโคตรเกลือเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ก็คือประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าแค่วันที่สอง ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี ใหม่ที่เป็น ไอ ดี ไก่ ไอ ดี นึงเนี่ยมาได้ขนาดนี้มีปืนถืออยู่ในล็อบบี้ก็ตึงแล้วนะครับถึงจะเป็นปืนแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เหอะทุกคนแต่ก็ตึงนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการลุย สี่วี สี่ แรงนะครับผมได้เวลามาเลยทุกคนแต่บอกเลยว่า สี่วี สี่ แรงเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังเจอเอ้ยไม่สิทุกคนคนดูขอโทษนะทุกคนไม่ใช่ สี่วี สี่ แรงอันนี้คือ สี่วี สี่ ทั่วไปนะครับผมเพราะว่า สี่วี สี่ แรงเนี่ยยังเล่นไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องรอให้มันประมาณขึ้นเลเวลแปดกันก่อนนะแต่ว่านี้คือ สี่วี สี่ ทั่วไปเนี่ยมันก็ยังเจอบอทเหมือนเดิมนะครับคือผมรู้เลยว่าเราจะต้องเลเวลแปดขึ้นไปกันก่อนแล้วถึงจะเริ่มเจอคนจริงใน สี่วี สี่ นะครับและบอกเลยว่า สี่วี สี่ เนี่ยแทบจะไม่บวก อี เอ็กซ์ พี ของเลเวลให้เรากันเลยนะทุกคนก็คือเราจะต้องทำการหาเล่นกันเอาเองนะครับผมประมาณว่าต้องหาเล่นและต่อไปก็คือผมได้ทำการลุยโหมดทั่วไปนะครับชิวๆกับชุดใหม่ที่ผมได้ในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเราก็ลุยโหมดทั่วไป หนึ่งสี่ แล้วก็หลังจากนั้นคือผมเผลอปล่อยกลางเกมนะครับผมคือผมมีธุระด่วนระหว่างที่เล่นนะครับวันนี้คือผมเล่นไปผมก็พอมีคิวอยู่นะครับแล้วผมก็ลืมทิ้งไว้กลางเกมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับการกด หนึ่งสี่ นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าการเล่นโหมดทั่วไปเป็นโหมดที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะสุดแล้วนะครับและเป้าหมายของเราก็คือจะเอาให้ได้เลเวลต่อมาผมก็เจอคนในแชทโลกครับผมคือผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเบอร์สามในทีมของเราและหลังจากนั้นเขาก็เชิญผมมาเล่นผมดีใจมากที่ได้เล่นกับคนในแชทโลกแต่จู่ๆเขาก็กดออกครับผมเพราะว่าเกมแรกเขาโดนคนในทีม last kill แล้วเขากดออกหนีเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรที่น่าปวดจิตมากแต่ก็ช่างมันเถอะทุกคนแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ผมได้ทำการเขาได้เชิญผมมานะครับแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะแทบจะไม่ได้เล่นอะไรกับใครเลยทุกคนเราก็เอาเป็นว่าขอจบกันไปก่อนกับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมแล้วก็คนดูครับเราจะคอยแจกประสบการณ์แบบนี้เรื่อยๆใน อี พี ต่อไปนะครับผม